สวัสดีครับเพื่อนๆราย One Piece Treasure Cruise ทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับในวันนี้ครับเราอยู่กับภารกิจที่ Orange Town ในการล่าเรือ Big Top ของบากี้อีกครั้งหนึ่งครับผมยังมีอีกหนึ่งภารกิจที่เพื่อนๆติดกันเยอะมากๆกับภารกิจที่ 7 ครับ Fighting for a Common Goal ครับใน chapter ที่ 5 ครับตอนที่ 5 ของเกาะนี้นะครับเราต้องใช้กัปตันเป็นอารูบิด้าร่างผอมนะครับผม 4 ดาวนะ แล้วก็ทำการสร้าง damage ครับที่ด่านบอสครับยังต่ำ 100,000 หน่วยขึ้นไปครับ 100,000 damage กับบอสโอ้โหค่อนข้างยากเลยนะครับผมเพราะว่าบอสนี่เลือดไม่เท่าไหร่เองป่ะโอ้โหทำ 100,000 เลยเหรอจัดไปนะครับนี่คล้ายๆกับ ranking อะไรอย่างนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ห้ามใช้อารูบิด้าร่างอ้วนด้วยนะครับร่างอ้วนใช้ไม่ได้นะแล้วก็รางวัลเป็นเจ้าเต่าโสสีเขียวนะครับผมลองไปดูทีมในวันนี้ของผมกันเลยครับทีมแบบไหนดีใช้เพื่อนใครดีใครโจมตีแรงๆล่ะเกียร์3ดีไหมหรือจะเป็น ลุงเรรี่ไหมมีใครใช้เรรี่ไหมลองลุงเรรี่ดูดีกว่านะครับเผื่อจะผ่านกับเขาบ้างนะครับมาครับน้องเก่งครับน้องเก่งอยากออกคลิปเหลือเกิน <laughs> มา ใช้เลยนะครับผมขอบคุณมากที่ตั้งลุงเลนะครับมาหน้าตาทีมของผมเป็นประมาณนี้นะมีนี่เลยนะครับมี 11 โคบี้นะครับผมในการ boost ลูกแก้วแล้วก็ใช้นี่เลยอุซบ Impact ในการใช้ boost สายพลังนั่นเองนะครับผมเพราะว่าบากี้เป็นสายพลังบุญนะครับแพ้ทางสายพลังใจนั่นเองแบบนี้จะทำ 100,000 damage ได้หรือเปล่านะครับมาดูกัน หรือคู่ต่อสู้ตายหมดก่อน <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันระหว่างที่เราเดินทางไปหาบอสนะครับเราก็ต้องเก็บลูกแก้วตรงสายไว้แจ่มๆด้วยนะครับผมนะเก็บกันไว้ดีๆนะ แล้วก็แน่นอนว่าเรามีเพนกวินต้อง2ตัวแบบนี้ครับผมว่าคู่ต่อสู้ไม่น่าจะตายง่ายๆนะ ค่อยๆปั้นค่อยๆปั้นลูกแก้วกันค่อยๆปั้นนั่นได้มา1ลูกแล้ว สวยงาม นะ เนี่ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆตีนี่มันมีกี่ wave 5 wave เท่านั้นเองโอ้ยเจอเพนกวินเพื่อนกันชัดๆเลยมาครับเพนกวินเลยทั้งหลายแหละแบบนี้ต้องมาร่วมด้วยร่วมด้วยนี่เราจะ charge turn ทันไหมนี่ต้อง charge turn อีกนะเดี๋ยวไม่ใช่ไปถึงแล้วแบบ <laughs> ไปถึงแล้วแบบไม่มีท่าไม้ตายเลยไม่รู้จะแบกมาทำไม โอเค แค่นี้จิบจอย โคบี้คนเดียวพอแล้วเนี่ยอยากได้โคบี้มากกว่านะ ถ้าไม่ใช่โคบี้ตรงสีเนี่ยต้องเปลี่ยนให้เป็นอุซบยิงบากี้แทนนะครับรู้สึกว่าจะมีลูกจ๊อกปะเนี่ยถ้าไม่มีลูกจ๊อกนี่ก็มีปัญหาอยู่เนี่ย เรียกว่ามันเล่นกันสดๆเลยนะครับไม่ได้ดูดงดูดัดอ้าวมาแล้วครับผมลูกแก้วตรงสายของเราฮึบ ลุงเลครับพลังขึ้นเต่าของลุงยังรุนแรงเหมือนเดิมนะครับผม ยังไง กด perfect แล้วโจมตีแรงใช่ไหมลุงเลนะครับหลายๆคนทวงนะครับว่า จะรีวิวลุงเลได้ยัง <laughs> นะ ก็เดี๋ยวขอเรียบเรียงนิดนึงนะครับเพราะว่าความสามารถของลุงเลนี่ค่อนข้างเข้าใจยากนะครับผม ได้ลูกแก้วแล้วนะครับแต่ไอสองตัวนี้มันจะตีกันตายไหม ฮะ มันจะฆ่าโจรได้ไหม มันไม่น่าฆ่าโจรได้เลย <laughs> นะ งั้นผมขอใช้อุซบช่วยหน่อยแล้วกัน มาขอ3ลูกก็พอแบบนี้น่าจะทำได้นะ100,000มาครับ ถ้าไม่ตายครบ ได้เวลาเผด็จศึกบากี้ มาดูกันว่าศัตรูมีกี่คน เจอกับบอสแล้วนะครับผม 100,000 damage ศัตรูมีกี่คนเอ้ย อ้าวยังไงนี่มัน นะ เป็นอุดมคติของเรานะครับเราอยากได้ damage ประมาณนี้นะ แจ่มมากๆเลย มาลองดูกันนะครับผม เอาพร้อมแล้วหรือยังครับมาครับผมจัดการ boost พลังลูกแก้วครับโซ ลูกแก้วตรงสายจะพลังรุนแรงขึ้น 1.5 เท่าจัดไป Impact สายพลังใจครับโจมตีรุนแรงขึ้น2เท่านั่นเองแบบนี้ต้องปลิวแบบนี้ต้องปลิวใช่ไหม270,000 ชิวๆนะครับผมไม่น่ายากเกินไป <laughs> ผมตีเล่นๆ 270,000 นะครับจริงๆอาจจะไม่ต้องมาเต็มเซตขนาดนี้ก็ได้อาจจะ แค่โคบี้อะไรอย่างงี้หรือแค่อุซบอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับหาลูกแก้วตรงสายมาก็น่าจะผ่านแล้วนะครับผมโอเคหวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกๆคนผ่านกันนะครับผมผ่านไหมเนี่ยผ่านจริงหรือเปล่าผ่านจริงมันต้องรับรางวัลใช่ไหมออกไปดูรางวัลกันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเล่นผ่านแต่รูปไม่เห็นรางวัลเลยนะ เดี๋ยวจะไม่ได้จริงแล้วจะวืดเอานะ <laughs> ยังไง แน่นอนเลยนะครับเต๋าโสสีเขียวได้มาแล้วนะครับขอให้ผ่านกันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม